ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัด2ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และหนึ่งในคนที่จับตาเกมนี้อย่างใกล้ชิดก็คืออาร์แซน เวนเกอร์ ตำนานกุนซือของอาร์เซน่อล เวนเกอร์มองว่าไอ้ปืนใหญ่ได้เปรียบปารีสแซงต์แชร์กแมงในแง่ของแนวคิดและจิตวิทยาก่อนเกม เป้าหมายของอาร์เซน่อลชัดเจนมาก พวกเขาต้องชนะให้ได้เท่านั้น จบ ไม่ต้องสับสนเรื่องแท็กติกหรือผลเสมอ ในเกมแรกเปแอสเชบุกไปชนะได้ 1-0 ที่เอมิเรตสเตเดียมทำให้เกมนัด2พวกเขาแค่ยันเสมอก็เข้าชิงทันที แต่เวนเกอร์เตือนว่านั่นแหละคือปัญหา เปแอสเชจะมีความสับสนว่าควรจะเน้นเกมรุกเพื่อปิดบัญชีหรือจะถอยหลังตั้งรับรักษาสกอร์แล้วเล่นเกมสวนกลับดี ตำนานปืนใหญ่บอกชัดว่าการเล่นเพื่อรักษาสกอร์มันขัด DNA ของทีมแบบเปแอสเช แม้แต่หลุยส์เอนรีเก้เองก็รู้ดี เขาถึงต้องออกมาพูดก่อนเลยว่าเปแอสเชต้องเล่นเพื่อชนะอีกเกมให้ได้ เพราะการเน้นเสมอมันอันตราย เวนเกอร์ยังทิ้งท้ายด้วยว่าการตัดสินใจด้านแท็กติกที่ไม่ชัดเจนนี่แหละอาจเป็นจุดตัดที่ทำให้เปแอสเชเจอกับเกมที่ยากกว่าที่คิด แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ